แบบนี้แหละรสชาติที่ต้องการ
อร่อยนะ เดี๋ยวรอบหน้าเรามาชิมไอ้นี่กันห่อหมกทะเลของเขา ดี มีความเผ็ดแล้วก็ยกยอ เฮ้ยเค็มอร่อย อร่อยนะ อร่อยอ่ะ อร่อยโอ้